สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพามาดูบรรยากาศข้างๆหมู่บ้าน ตรงอ่างเก็บน้ำนะคะ ที่หมู่บ้านเราอยู่ติดขอบอ่างเลย แต่ว่าเท่าที่มองเห็นตอนนี้ก็คือป่าหญ้าใช่ไหมคะ จริงๆแล้วตรงนี้มันก็คือส่วนหนึ่งของอ่างเก็บน้ำเนาะ ทุกๆปีนะคะ ถ้าเป็นช่วงเดือนกันยายนเนี่ย มันก็จะมีฝนตกเยอะนะคะ อย่างปีที่แล้วเนี่ย ก็คือตกตลอดทั้งเดือนจนต้องร้องขอชีวิตนะคะ เนื่องจากว่ามันตกจนทำให้ต้นไม้เขาไม่สามารถที่จะโงหัวขึ้นมาหายใจได้นะคะ โงหัวขึ้นมาก็เจอฝนเลย แล้วก็ทำให้น้ำตรงนี้นะคะ มันเต็มไปหมด แต่ดูปีนี้สิคะ มองไปมันมีแต่ป่าหญ้านะคะ น่าจะเกิดจากมีแม่แล้งนะคะ แต่ไม่รู้ว่าแม่แล้งมันอยู่ตรงไหน เราต้องไปตามหามันค่ะ เพราะมันทำให้ประเทศเราเนี่ยปีนี้มันแล้งนะคะ <laughs> อันนี้พูดเล่นขำๆนะคะ แต่จริงๆแล้วเห็นเขาบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์เอลนีโญใช่ไหมคะ ที่ทำให้ฝนมันไม่ตกเนี่ย เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ และเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นต่อเนื่องถึง 3 ปีนะคะ โหย ถ้าเป็นแบบนั้นนะ เดือดร้อนแน่นอนนะคะ เพราะจะทำให้เราขาดแคลนน้ำบริโภคอุปโภคนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ หมู่บ้านเราอ่ะสระว่ายน้ำเนาะ ที่จริงมันก็คือสระว่ายน้ำเนาะ แต่เนื่องจากความแล้งนะคะ เราต้องแปรผันสระว่ายน้ำมาเป็นที่พักน้ำนะคะ เพื่อจะได้มีน้ำพอใช้ในหมู่บ้านเนาะ มันจำเป็น จริงๆแล้วก็ไม่มีใครเล่นน้ำหรอกค่ะ เพราะมันแล้งเราก็ต้องเข้าใจเนาะ เราเอาการอยู่รอดกันดีกว่าเนาะ ดูบรรยากาศนะคะ จริงๆแล้วมันปกติคือน้ำมันจะเต็มตรงนี้เลยนะ มันจะสวยมากๆ แต่อันนี้มันคือป่าหญ้านะคะ มันคือป่าหญ้าแล้วก็มองลงไปมันก็จะเห็นเกาะ อ้าว เดี๋ยวแวะมาดูอันนี้ก่อนนะคะ นี่คือแมงปอ แมงปอเยอะมาก แล้วมันก็บินตามเรานะคะ มาเรากลับมาที่อ่างต่อเนาะ น้ำมันลดถึงขั้นที่สามารถมองเห็นเกาะกลาง เกาะกลางตรงอ่างได้นะคะ ดูสิ มองเห็นไหมลิบๆ แล้วอยู่ไกลๆนู่นก็คือเขาคือบ่อทรายนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือตรงที่เราลอยกระทงปีที่แล้ว ซึ่งลอยกระทงจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ ห่างจากเดือนกันยาเนาะ ก็จะเป็นช่วงตุลาพฤศจิกานะคะ ซึ่งมันก็อีกไม่นานนะ เดือน 2 เดือนเนาะ แต่ว่าน้ำตรงนี้ยังไม่มีเลยนะคะ ทั้งที่ปีที่แล้วอะตรงเนี้ย เราลอยกระทงอยู่ตรงนี้เลย แต่ปีนี้คือ มองลงไป มันก็แซดพอสมควรนะคะ ก็เราก็หันมาช่วยกันช่วยรักษาต้นไม้เนาะ ปลูกต้นไม้เนาะ ประเทศเราโลกเราจะได้กลับมาเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ